วิธีในการทำให้แฟนไล่ตามเราหรือวิ่งไล่ล่าเรา การศึกษาในสมองของมนุษย์ พบว่ามนุษย์ มักจะวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุข แนวโน้มของสมองคนเราเนี่ยจะออกจากสิ่งที่ร้อนนะหรืออากาศร้อนๆเนี่ยเพื่อที่จะเข้าห้องแอร์หรือคนเราเนี่ยมักจะหลบฝนเข้าสู่ที่ร่ม หรือคนอกหักนะครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งมาหาครูคมเพื่อให้ครูคมแก้ปัญหา แฟนเลิกจากเราแล้วก็ไปหามือที่สามคือแนวโน้มคือคนเราจะวิ่งจากความเจ็บปวดเพื่อเข้าหาความสุข ถ้าแฟนจะไล่ล่าเรา แฟนจะต้องมองว่าเราคือความสุขที่สุด จากการศึกษาพบว่าคนเราจะวิ่งไล่ล่าใครต้องรู้สึกห้าอย่างนี้ หนึ่ง รู้สึกว่าคนคนนี้ปลอดภัย สอง รู้สึกว่าได้รับความเข้าใจหรือคนคนนี้พยายามเข้าใจเรา สาม รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองมากที่สุดเลย ฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเอง สี่ รู้สึกว่าฉันไว้วางใจคนคนนี้ ห้า รู้สึกว่าคนคนนี้ฉันสามารถพึ่งพาได้ ให้ใช้เทคนิคการเลี้ยงจิต นั่นคือการที่เราไม่ลากอดีตขึ้นมาทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ยืนยาวหรือยาวนานมากขึ้น หากเราเป็นคนชอบขุดคุ้ยอดีตจะยิ่งทำให้แฟนรู้สึกว่าอยากปกปิดหรือมีความลับกับเรามากขึ้น เพราะไม่อยากโดนตอกย้ำซึ่งแผลเดิมๆ รวมถึงการทะเลาะกับเรื่องเดิมๆ แฟนเลยจะสร้างนิสัยการขี้โกหกมากขึ้น แต่การเลี้ยงจิตคืออะไรครับ คือการที่ไม่ว่าอดีตอะไรก็ตามแต่ที่มันผ่านไปแล้ว ให้เราบอกกับเขาตรงๆไปว่า ฉันปล่อยอดีตทุกอย่างที่คุณเคยผิดพลาดผ่านไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งนี้มันทำให้คนสบายใจ มันทำให้คนรู้สึกว่าสบายใจเวลาอยู่ใกล้เรานั่นเองครับ
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ย ราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ